สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสามารถ Share Live เพิ่งไปเรียนขับรถมาแล้วอยากจะไปรับเพื่อนๆด้วยตัวเองค่ะวันนี้ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ดูสิว่าสองสาวจะกล้าขึ้นรถของทรายหรือเปล่า ฮัลโหล
โอ้โหยังไงสี
อุ้ย
เป็นไง
ตื่นเต้นจังเลยขับรถนะ
ฉันบอกทุกคนไว้แล้วว่าแบบว่า
อยาก
เอ้ย วันนี้ฉันจะไปรับสาวๆสาวๆไม่เคยนั่งรถแบบฝีมือการขับของฉัน่เลย
ใช ฉันห่วงมากฉันขอคาดเข็มขัดก่อน
ลุ้นมาก
ไปเลยไหม
ไปเลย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 
ไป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 ไม่แล้วคือเพิ่งเรียนขับรถงี้แล้วคือมีประกันหรือเปล่าเนี่ยเธอ
เออ มีสิ
นั่นน่ะดิ
แล้วของอะไรจ๊ะ
ของทิปเลดี้สิจ้าเพราะเป็นผู้หญิง
จริงว่าเธอ
งั้นใช้เหมือนกัน
พอเนื่องจากว่าเราอะห่วงความปลอดภัยของตัวเองเนื่องจากว่าฝีมือการขับก็ไม่ได้ดีมากนึกออกไหมฉันน่ะไปเจอข้อนึงแล้วฉันซื้อเลย ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วน่าเสียโฉม
เออ
เราได้ค่าศัลยกรรมแบบเคลมให้เราเลย1 ล้านบาท
ใช
เลิศมากอัน
่
บ้าไปแล้วไม่มีที่ไหนท
นี้
เห็นข้อนี้ก็คืออยากซื้อเลย
ำ
ส่วนฉันนะที่ฉันซื้อเนี่ยฉันเดินทางบ่อยว่าฉันเป็นสายเที่ยวค่ะ
เออ
ถ้าเราขับรถไปเที่ยวที่ไหนแล้วเกิดรถเสียรถ
อืม ได้รถเสียรถดับ
อ๋อ
พัง
กลางทาง
จริงเหรอ
เขามีบริการมาเคลมให้ถึงที่เลย
ใช่
แล้วก็สามารถจองตั๋วที่พักได้แบบสูงสุด5คนไปถึงจุดหมายปลายทางเลยจ้ะ
ใช่
หรอ
ไม่ต้องห่วงรถ
เราไม่ต้องห่วงรถเลยเราไปเที่ยวเลยแล้วเดี๋ยวเขาดูแลรับผิดชอบรถเราเอง
หรอ
แล้วพอเขาซ่อมเสร็จปุ๊บ
ว่าเราจะเออ
เออ
เขาก็จะเอามาส่งเราที่จุดหมายปลายทางทันทีค่ะ
ใช
เฮ้ยง่าย
่แล้วอย่างที่ฉันชอบก็คือฉันไม่ได้จ่ายเงินแบบเงินก้อนไงจริง้ก็คือผ่อนเอาผ่อนชำระ
เฮ ย คืออย่างฉันน่ะเจอ12,000ช่วงนี้ด้วยเนาะเขาก็อาจจะเลือกที่จะผ่อนได้ด้วยอย่างเงี้ยหร่อ
เออ เลือกที่ผ่อนใช
ถ้าเธอ12,000แล้วอีต้องผ่อนเนี่ยผ่อนเดือนละ1,200เองก็
เออ
ใช่แม่
ดี
เฮ้ย
ก็คือแบบชิวๆผ่อนแบบชิวๆอ่ะ
ถ้าเราเอาขับรถแล้วเราเกิดอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่แล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายถูก
เออ เออใช่อันนี้ฉันรู้อันนี้ฉันรู้เพราะว่าฉันก็คืออ่านมาเขาบอกว่าเวลาที่
ทำไมอ่ะ หมายถึง
ชดเช
เอาไปซ่อมใช่ชดเชยเหมือนแบบปลอบขวัญน่ะ
ย
อ๋
2,000 บาท
2,000 บาท
อ
3 ครั้งต่อปีเลยนะแก
โอ้
คือคุ้มตรงนี้ด้วย
สามารถซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะที่ tipinsure.com นะคะ
ค่ะ
อืม
เขามีแจกของอีกเยอะเลย
หรอ
บัตรเติมน้ำมันปตท.สูงสุดเนี่ย 4,000 บาท
เออ
โอ
ใช
แล้วก็มีอย่างอื่
้
่
นอีกเยอะมากกิจกรรมเยอะมากอยากจะให้ไป่กดติดตามนะคะที่เพจ
ใช
Tip Lady ค่
โอ
ใช่แล้วค่ะหรือ้ว่า
ะ
ดีจังเลยฉันก็คือเป็นพวกถามเยอะเนาะ
ถ้าอยาก เออก็เลยต้องโทรใช่ไหม
ฉันก็เลยแบบเออต้องโทรฉันก็เลยโทรไปที่1736แล้วก็กด8ง่ายมาก
เออ
แบบปังๆเลยอ่ะตอบคำถามได้หมดก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับประกันภัยชั้นหนึ่งจากทิปเลดี้นะคะประกันภัยดีๆแบบนี้ที่จ่ายเท่ากันแต่คุ้มครองมากกว่าจ้า
เออ มากกว่า
ใช่ค่ะ
โหสุดยอดไปเลยอ่ะ
เออ
เอาละค่ะไปเล่นเกมกันวันนี้
บา
ไปค่
ย
มาค่ะนักเรียน
ได้ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนในหมวดอะไรคะ
โจทย์จ้า
สอบปลายภาคโรงเรียนสามแม่วิทยาคม ย่อมมีที่หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น
ใช่ยอมได้ประมาณ3กว่า
อุ้ยเธอได้เท่าไหร่
ของฉันได้แค่2กว่าฉันกิจกรรมเด่น
ฉัน 4.5
เป็นเกินมากเป็นเกินไปเลย
พอที่2กับที่3ต้องถูก
อุ้ยต้องนำทั้งสองคนชนะแค่คนเดียว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเพื่อน
ทำไมรีบแล้ววะทำไมรีบมึงต้องอยากชนะสิ
ใช่เธอต้องชนะบ้างแล้วแหละ
โอเค
เดี๋ยวรู้ไปค่ะ
ไม่ที่ได้เกรดเยอะเพราะว่ารอเพื่อน
เราเริ่มจากยากๆก่อนเลยขอเป็นหมวดวิทยาศาสตร์ใหม่1คะแนนข้อ5ค่ะ
แล้วคือเราสามารถแย่งตอบได้เลยใช่ไหมถ้าเรารู้
ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กระดาน
ไว้สีน้ำเงินไป
ต้องมีอาวุธด้วยอ่ะมันต้องยากขนาดนั้นเลย
ถามมีอยู่ว่า ลักษณะใดของลูกที่ไม่เหมือนพ่อแม่กอไก่ ลายนิ้วมือ ขอไข่ เส้นผม คอควาย สีดวงตา จับเวลาค่ะ
ฉันรู้ฉันได้หนึ่งแน่ๆวันเนี้ยฉันมั่นใจ
ยกป้ายจ้า ทุกคนตอบเป็นกอไก่ลายนิ้วมือนะคะ
ใช่ค่ะ
คำตอบ ลายนิ้วมือค่ะ
เย้
ในเมื่อคุณแป้งเลือก1คะแนนไปแล้วคุณทรายขอเลือก3คะแนนค่ะข้อ
อันนี้ไม่มีช้อยอันนี้แย่งตอบนะคะ
โอ้ยแย่งตอบ
ประโยค ที่พูดว่า ไม่กินผักทำไมไม่บอก
ใช่ Season Change
ชื่อภาษาไทย
ชื่อไทยคืออะไรอ่ะฉันเรียกแต่ Season Change ค่ะ
ถูกค่ะแต่คือให้ไง
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหรอ
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอ๋อ ฉันได้คูณ2ฉันได้6คะแนน
นี่แรงมากเลยอีฟ
งั้นเลือกเลยหมวดวิทย์3คะแนนข้อ9
อุ้ยวิทย์ด้วยวิทย์อย่าแม่มันแม่มัน
ไม่ได้ช้อยมีใครเรียนวิทย์คณิตบ้าง
ไม่มี
การตั้งชื่อธาตุที่ค้นพบใหม่ใช้ระบบการนับตัวเลขเป็นภาษาอะไร
ใช่
ค่ะ
ภาษาอาหรับิก
ผิดค่ะ
มันมีอะไรบ้างล่ะ
การตั้งชื่อธาตุที่ค้นพบใหม่ใช้ระบบการนับตัวเลขเป็นภาษาละติน
ภาษาละตินนะคะ
จำไว้จำไว้เอ้ยดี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 
เห็นไหม
EP นี้ให้ความรู้ค่ะ
จริงจริงจริงให้ความรู้พวกเรานี่แหละ คนอื่นอาจจะรู้อยู่แล้ว
หมวดทั่วไปข้อ16 3คะแนนค่ะ
อุ้ยทุกคนแบบอยากได้3คะแนนอ่ะ
คำถามมีอยู่ว่าการแสดงละครในสมัยกรีกมีจุดประสงค์เพื่ออะไร
อุ้ยอีนี่เลยค่ะจบกัน
เพื่อบูชาเทพเจ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ในการแสดง
มันคือ AP 1ของอาจารย์
การแสดงค่ะ
เอาชอยบ้างนะ
บ้างก็ได้
เอาชอยบ้างนะ
โอ้ยข้อ8ดีกว่า
จากตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์
<laughs> ภูมิศาสตร์คืออะไรก่อน <laughs> อ่ะว่ามาต่อ
ประเทศใดที่น่าจะมีเวลาเร็วกว่าที่อื่น
เออ
กอไก่ ญี่ปุ่น
เออ
ขอไข่ อังกฤษคอควาย
เออ
สหรัฐอเมริกา เปิดได้เลย
ต้องเปิดทำการ
ว้าว
เออเราตรงนี้
นาฬิกาที่ลอนดอนใหญ่ดี นึกว่าเป็นนาฬิกาโลก
คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ญี่ปุ่น
โอ๊ยโง่เลย โง่
ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยโอ้ยยากอ่
เลย
ยากอ่ะ
ะมา
ต่อไปคุณอีฟ
สนุกสนุก
บันเทิงค่ะ14 3 คะแนน
อุ้ย 3คะแนนมา
ข้อที่ 14 นะคะ จงบอกชื่อสมาชิก
จบ
ของวง Red Velvet โดยเรียงอายุจากมากไปน้อย
ใช่แป๊บนึงนะไม่ใช่ กูหน้ากูรู้แล้วแต่ว่าใครวะมึงฟังโจทย์ด้วยเขาให้เริ่มจากอายุมากไปน้อย
มากสุดก็คนนั้นอะมากสุด
อ๋
แต่คนแรกอ่ะ
ไง
อ
กูลืมชื่อ
ก็คือเมนวงอะ
คนแรกลืมชื่ออะไรวะหรือว่าเราจะลองตั้งชื่อเอง
อะไร
ตั้งชื่อเองใช่ไหม
ไม่รู้ตั้งใจ เปิดแล้วถ้างั้นอะไม่รู้นึกไม่ออก
มาเปิดพร้อมกันจ้า
ไอร
อ๋อไอีรีน
น ซึงกิเวนดี้ดายอง <laughs> นึกจากไหนไม่รู้แล้วก็จบด้วยมักเน่จอย
ต่อวันนี้คำถามอันนี้ก็คือไม่มีใครได้
ไอรีนคือคนแรก
ใช่โอ้ยขอดู
คะแนน
พี่ชายเรียงอายุถูกไหม
เฉลยหน่อย
อยากรู้มากเลยอะ
ว่าไอรีนซึลกิ
ซึงกิ
เวนดี้
วินดี้จอยแล้วก็ยูริ
ใช่
เยริจ้ะ
เยริ
อ๋อเยลีเหรอไม่ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยจุดใต้ตำตอเห็นปะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ย
แต่คือเออง่าย
สังคม1คะแนนก็พอค่ะข้อ 3
เอ้าไหนบอกเอา3ไง
ข้อ3
คำถามมีอยู่ว่าการแบ่งชนชั้นวรรณะของสังคมอินเดีย
อ่า
ข้อใดผิด
อ่า
กอไก่พราหมณ์คือนักบวชขอไข่แพทย์คือหมอ
อ่า อ่า
คอควายสูตรคือกรรมกร
เดาละกันอันเนี้ย
เดา
เนี่ยมันเข้าใจว่ามันสองแง่
อ๋อ
สองแง่
สอง
นั่นน่ะสิ
ใช่ใช่
งาม
เดี๋ยว
ใช่ไม่รู้อะ
อ่ะลองดู
ไม่รู้เดาสิเดา
กูก็เดา
เดา
ทุกคนก็
แต่กูเดา
ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย
ไว้
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
น่าจะแพทย์
ขอไข่ค่ะ
อ๋อ
แพทย์ก็คืออาชีพ
เออเป็น
แพทย์ก็คือกลุ่มคนที่เป็นนักธุรกิจหรือพ่อค้าไม่ได้หมายความว่า
อ๋อ
อ๋อเป็นแพทย์อ๋อ
ถ้าสามก็คือไม่มี
อย่างเงี้ยรู้
แหม
ช้อยว่าสูตรไม่ได้
งี้
1 คะแนนยังงงกันอยู่เลยเมื่อกี้ว่าจะเลือกอะไรดีวะงงในเมื่อคุณแป้งอยากได้หมวดสังคม3คะแนนคุณใส่จัดให้ค่ะข้อ11ค่ะ
หรอกไม่ได้นะ เฮ้ย
หมวดสังคมจากคะแนนคำถามมีอยู่ว่าการผลิตกระดาษปาปิรุสเกิดขึ้นในอารยธรรมใด
อะไรคือปาปิรุส
โอ้ ปาปิรุสมาริยังปองปอง
อ่ะ
เรเนซองลองเก
ถาม
น้องทราย
น้องทรายว่าไงคะ
ในอารยธรรมกรีกโรมัน
เกือบถูกค่ะ
สักหนึ่งไหมโอ้ยทรายเห็นไหม
งั้นน่ะตอบ
อ่ะให้
กรีกโรมันเป็นกรีกโบราณอ่ะ
มันไม่ยุคเดียวกันเหรอวะ พี่แพร
มันมีอะไรบ้างอะ
คือปอนกรีกเหรอ
กรีก
เป็นไรพี่บอย
เรเนซองบาโลก
พี่ได้เหรออ่ะเราก่อน
อุ้ย
อะไรอะไรอะไรตอบค่ะตากล้องคะ
อ่ะตากล้องของเราค่ะ
อียิปต์
โอ้ เราลืมอีอ๋อเราคิดว่าคนละโซน
เราไม่ได้คิดว่า
ไม่เคยเล่นเกมฟาโรห์อ่ะเราพวกเราอ่ะยุคเราเกมยุคเรานะเกมฟาโรห์อ่ะ
ใช่
ไม่เลยไม่เลยหมวดทั่วไป3คะแนนเลยจ้ะ 7
เฮ้ย เข้าใจปะ เอ้ยมา
ข้อ7
คำถามมีอยู่ว่า โอล่ะแปลว่าสวัสดีเป็นคำทักทายในภาษาใด
ที่มันอยู่ในสตรีทอะ
ขับ ฮาวาย
ฮาวายอะ
อ่ะ
ผิดค่ะ
แบบน้องแป้งสเปน Spanish
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
อ๋อเออใช่
เขาพูดเพราะดูนางงาม
เออ ใช่
เพราะนางงามสเปนอุ้ยละตินต่อมาเก็บอีก3 คะแนนหมดวิทย์3คะแนนข้อ1 ค่ะ
เรียกว่าภาษาอังกฤษอ่ะต่อ เอ้ย
ใครเป็นผู้คิดทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก
ใช่
ค่ะ
เซอร์ไอแซคนิวตัน
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
โอ้ย
อันนี้
แอปเปิล
พี่แต่ขอหมวดทั่วไปข้อ18เลยค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า เมืองหลวงของโปรตุเกส คือเมืองอะไรกอไก่ลิสบอน
ลิสบอน
ขอไข่วอร์ซอ
เขียนก่อน
วอซอ
คอควายบูคาเรสต์
โปรตุเกสอ่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มีความรู้รอบตัวเลยอ่ะ
ตอบแล้วค่ะ
ถ้างั้นเปิดแผ่นป้ายจ้า
ว้า ไม่รู้เลยเขียนไม่ถูกอะไรก่อไก่เหมือน
กอไก่
ลิสบอนเหรอ
กัน
นะจ๊ะ
เออ
ลิสบอน
ฉันได้2คะแนน
โหทรายเก่งนะเนี่ย
เฮ้ยฉันดูมีความรู้อ่ะฉันงง
ว่ะ
หมวดบันเทิง1คะแนนข้อ6ค่ะ
มีคำถามอยู่ว่าใครรับบทเป็น Thor ใน Marvel Cinematic Universe
อืม
เขาชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
กอไก่
มาเวลว่ะ
คริสอีแวนขอ
อ๋อ
อืม
ไข่คริสแพรตคอควายคริสแฮมเวิร์ธ
อ่า
ตอบแล้ว
อือหือ
มาถ้าตอบแล้วเปิดจ้า
เขาคิดแรกอ่ะไม่ใช่ไงคือคิดแรกยังไงก็ไม่ใช่
คริสละ คริสแพท
อุ๊ยคอควายค่ะคริส
เอ๊ะอุ้ยเราก็ได้2คะแนนเลย
มีแววโง่สุดแล้วอ่ะเอาหมดทั่วไปแล้วกัน1คะแนนข้อ4ค่ะ
แต่ว่าคือคิดแรก
ข้อใดไม่ใช่ผลงานของสุนทรภู่กอไก่
เหนื่อยอ่ะ
สิงหไกรภพ ขอไข่นิราศธารทองแดง
เออ
คอควายลักษณะวงศ์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะน้องๆคำตอบก็คือนิราศธารทองแดงค่ะข้อขอไข่
แล้วจริงมันนิราศอะไรอ่ะ
ผิดหมดเลย มันคือ
จริงเหรอสิ
นิราศธารทองแดงคือของเจ้าฟ้ากุ้ง
อ๋อ ไม่เธออันนี้คือสิงหาไกรภพนี่คือของ
ของสุนทรภู
อ๋อเหรอแล้วเขามาทำจากวงเหรอ
่ ใช่
อ๋อโอเค
ไม่รู้
ฉันคิดว่าสามเสียงแต่งอะเนี่ย
สามเสียงไม่ได้เลย
อ๋อเหรอไม่ได้ไม่มีใครได้คะแนนจากข้อนี้โบเบพี่สายต่อนะคะมาพักสมองกันบ้างดีกว่ากับหมวดบันเทิงข้อ10ค่ะ
จอห์นเดคอน ไบรอันเมย์ เฟรดดี้เมอร์คิวรี โรเจอร์เทเลอร์ อยู่ในวงดนตรีที่มีชื่อว่าอะไร
<laughs> ใครก่อน
กอไก่ The Beatles ขอไข่ Pink Floyd คอควาย Queen
กูก็ไม่รู้เหมือนมั่ว
มีสี่
พวกเราคือสายดนตรีอ่ะอาดาว
แล้วสี่วงสามวงเนี้ยคือ
เดาเหมือนกัน
ดาวมาก
ควีน
ควีนเหมือนกัน
Queen Queen
เพราะว่าถ้า The Beatles มันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่รู้อ่ะโอ๊ย
ซึ่งถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมเพราะถ้า
พี่ชายได้ 2 คะแนน
The Beatles มันต้องมีนี่
เพราะว่าอันนี้คุณจากหนังเรื่อง Rhapsody อ่ะ
ใช่ ใช่ มา
ข้อต่อไปคุณอีฟเลือกหมวดค่ะ
ข้อ12 ค่ะ
อ
สองฮะ
ืม
มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือมหาสมุทรอะไร <laughs> กอไก่มหาสมุทรแปซิฟิก ขอไข่มหาสมุทรอินเดีย คอควายมหาสมุทรแอตแลนติก
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามั่ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
มา
ตอบอะไรอ่ะ
อ่ะเหมือนกันเลยแอตแลนติก
ไม่รู้ฉันก็เดา
พอแอบอินตอนแรกแอบอินเดียตอนแรกมั่นใจอินเดียแต่พอ
คำตอบคือ
คำตอบคือกอไก่ค่ะมหาสมุทร
แปซิฟ
แปซิฟิก
แปซิฟิก
ิก
มันคือจุดใต้ตำต่อ
อุ้ย
เออ
คนต้องรู้เยอะแน่เลยอ่ะ
ใช่อ่ะแล้วเราก็ไม่รู้บ้างก็ได
ไม่
้
อันนี้เราเล่นเกม <laughs> ตอบให้ไม่ตรงคำถามหรือเปล่า
เออ
เอาหมดวิทย์มาหมดวิทย์17เลย 17
เอ้ยหมดวิทย์เลย
ตื่นเต้นอ่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดแสดงให้เห็นว่าแสงมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต
<laughs>
กอไก่กบจำศีล ขอไข่การอพยพของนกนางแอ่น
อ่ะ อืม
คอควายค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน
อ่ะหนึ่งสองสาม
มาจ้า
น้องพิมเขาเกริ่นว่าง่ายเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบอยู่ใต้ตำตอกบจำศีลนะไม่ใช่อยู่แล้ว
เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนนกอ่ะมันจะรู้เวลาเว้ยว่าแบบมันจะกลับรังมันจะ
อ่
อพยพอะไร
ย้ายเป็น
าถูก
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ่าเฮ้
แป้งได้2 คะแนน
ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่
พี่ทรายเอาเป็นสังคมดีกว่าค่ะเก็บบันเทิงไว้คุณอีฟ
องค์การใดที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงบลง
นั่นไง
สั่งสงครามโลกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
กอไก่อาเซียนขอไข่สันนิบาตคอควายสหประชาชาติ
เดาใช่ไหม
เดาสิเหลืออะไรล่ะเกิดทันไหมล่ะ
เดาสิ มึงคิดว่ากูรู้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนัดกันอีกแล้วนัดกันอีกแล้ว
หุยไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
นัดกันได้คะแนนไปเลยจ้า
ไม่น่าเชื่อ
ไม่
ใหม่ขึ้น
สหประชาชาติมันใหม่
สหประชา
ใหม่
แล้ว
ชาติ
ขึ้นแต่สันนิบาตคือไม่มีใครเรียกแล้วไงนึกออกมา
ใช่ไหม ใช่แล้วก็แบบคุ้นๆในหนัง
อันนี้เดาจากน้องพิมพ์พูดอีกแล้วว่ายากนิดยากนิดนึงก็เลยคิดว่ามันไม่น่าใช่คำว่าอาไม่น่าคำง่าย
ง่ายเหรอ อ๋อยังนิดนึง เนี่ยทุกคนก็คืออ่านคุณครู
เดาหมดเลย
ใช้เวลาอ่านคุณครูเอา มาค่ะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะครูหมวดบันเท
มาค่ะข้อสุดท้ายนะคะ
ิง
ชื่อกลางของไมเคิลแจ็คสันคืออะไร
โอ้โหทำไมไม่เอาอยู่3คะแนนเลยล่ะข้อเนี้ย
ทุกอย่างเขามีตัวเลือกใช่ไหม
กอไก่จอห์น
ไมเคิล
ขอไข่เจมส์คอควายโจเซฟ
คิดว่าเอาเข้าปากที่สุด <laughs> แค่นั้น
เดี๋ยวขอละ
โอเคค่ะเปิดค่ะ โอ้ my god แตกเสียง
เอา
จอนเหรอเธอตอบอะไรจอน
ตอบกอไก่
ชื่อกลางของไมเคิลแจ็คสันก็คือไมเคิล โจเซฟแจ็คสัน
ไม่มีใครถูกเลย
ไม่มีใครถูกจ้า
หรอ โจเซฟหรอ
โจเซฟ
ไมเคิลโจเซฟอ่ะ
วิกิเลย
เฮ้
รอด
ปังมาก
ย
เอาละค่ะ รวมคะแนนแล้วนะคะจะได้รู้แล้วว่าใครจะฉลาดที่สุดในนี้นะคะ
ใช่ และใครจะดูโง่ที่สุดในวันนี้นะคะ
เจ็บ
อืม
นักเรียน ที่ได้คะแนนสูงสุดสำหรับการสอบปลายภาคปีนี้นะคะ
เฮ้ย
ก็คือน้อง
น้อง
ทรายค่ะ
เนี่ย
ครั้งแรกเลยในชีวิต
ได้คะแนนบวกเยอะได้คะแนน
ได้ top เลย
ครั้งแรกเลย
เธอท็อปห้องนะ
เธอ
ครั้งแรกในชีวิตที่สอบไปที่หนึ่งครั้งแรกเลยอะ
ได้กี่คะแนนคะพิมพ์
น้องทรายได้20คะแนนค่ะ
อุ้ยเยอะมาก
ของน้องอิฟกับน้องแป้งนะคะได้
อุ้ย
ได้คะแนนเท่าไหร่คะ
คะแนนเท่ากัน
อุ้ย
อุ้ยหรอลอกกันไงตัวดีลอกกันไง พวกคิดไม่เจอ
เท่าไหร่อ่ะ
ได้11คะแนนค่ะ
โอ้เยอะนะ
เกินครึ่งมาหน่อย
เยอะนะเยอะนะ
โอเคงั้นเข้าสู่บทลงโทษของเราเลยค่ะ
ไปเล
ว้ายโดนกันสองคนแล้วได้เท่ากันด้วยนะคะแนนเท่ากัน
ย โอ้ยฉันรอดอะดีใจ
เออคุณสายรอด
เย้ ช่วงลงโทษแล้วเพราะว่ามีเด็กตอบตกวาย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 ทำคะแนนไม่ดีไม่ตั้งใจเรียนก็คือเราจะเอาเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือน้องตัวนี้นะคะจะเป็นคนบีบวิปครีมให้เพื่อนเองว่าเอ้ยเพื่อนหน้าเล็กหน้าใหญ่เดี๋ยวฉันจะเป็นคน
เอ อ
โอ้
ดูแลและพิจารณาเองเพื่อนๆสามารถหมุนวงล้อค่ะหมุนวงล้อ
ย หมุนวงล้อ
ภาษาไทยอ่ะถ้าโดนตัว
ค่ะ
X เนี่ยไม่โดนหรือว่าถ้าโดนตัวเครื่องหมาย U turn นะคะก็คือให้เพื่อน
ให้เพื่อนอีกคน
เราจะรู้ได้ไงว่าใครก่อน
ใครอ่ะ
ก็เป่ายิงชุบไหมเป่ายิงชุบแล้วเป่ายิงชุบ
ก็บอกยูชุบ อุ้ย
<laughs> อ่ะคนแพ้ก่อน
ไม่เยอะหรอก
น่าเยอะมาก
พอมันโดนเน่า
ไม่
อาจจะต้องหมุนอันนั้นก่อนใช่ป่ะ
ใช่ โอ้ย สี่ครั้งค่ะคุณผู้ชมหน้าคุณต้องอยู่บนนี้นะคะคางต้องอยู่บนนั้นเท่านั้นนะคะโอเคค่ะหมุนนะคะ
ครั้งแรก
หมุนได้กี่ครั้งครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่งแล้ว
ครั้งที่สองหนึ่ง
ครั้งที่สอง
ทำไมอย่างนั้น
เก่งการแบ่งออกมาด้วยอ่ะ ในชื่อ
อร่อยเพื่อนเอาลิ้นออกมาเลียเอาลิ้นออกมาเลีย
อุ้ย อีฟยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ
โอ
ทุกคนสวยไหมคะ
้ อีฟโดนลงโทษคู่เพราะฉะนั้นอีฟก็ต้องหมุนด้วยใช่ค่ะมา
ค้าง เอาหรอ ดีใจเขาอยากลงโทษเนี่ย
วิปครีมมันซื้อว่าเป็นขวดแหม
นี่คือคนละอีกกี่รอบเหรอ
หมดแล้วคนละรอบนั่นแหละ อ่ะ
ไม่ถ้าคนละรอบถ้าสมมติเจอยูเทิร์นอีแป้งต้องเล่นอีกรอบมันตามกติกา
อีฟดีๆอีเพื่อนรัก
1 2 3
ทุกคน
อีฟมันต้องคุยกับเจ้าที่ที่นี่แน่เลยอ่ะ
กูมากับดวงป่ะวันเนี้ยเมื่อกี้วันนี้กูบอกกูคุยกับแม่สื่ออะ ดีด้วยนะวันเนี้ยดวงของมึงเลย
ไม่อะกูหมุนได้สี่กะกูก็ไม่รอด
มาค่ะคุณแป้งรีบหมุนรีบหมุนเลยเราอยากรู้คุณแป้งจะโดนดวงดีหรือเปล่า
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่ง อาจจะไม่โดนก็ได้อาจจะไม่โดนก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่โดนหรอกไม่โดนแล้วมั้ง
ดีใจมากเลยอะ
ไหนๆก็มีเรื่องกินแล้วไปทำอาหารกันไหม
ใช่
ได้เลย
ใช่ไปเลยจ้ะสามแม่ติดคุกไป
ไปค่ะ มาค่ะเข้า
มาค่ะ
กับช่วง
สู่ช่วง
จาก
จาก
สามแม
แม่
แม่
่
ติดคุก มา
ค่ะ
โอเค มาแล้ว
บางคนอาจรักเมนูผัดไทยแต่บางคนอาจจะเกลียดเมนูผัดไทยตลอด
เมนูผัดไทย แต่บางคนอาจจะเกลียดเมนูผัดไทยตลอดไป
ตลอดไป
ไป
เขียนมีขำด้วยอ่ะ
เมนูของเราวันนี้ก็คือผัดไทยนั่นเองนะคะถ้าชนะได้อันนี้ถ้าแพ้
ผัดไทยนั่นเองค่ะ
เออ
ได้อันนี้
โอเคได้
หนึ่งสองสามอ้าวแพ้
แพ้อยู่ตรงกลางเลย
ได้อันนี้เลยอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา ไป
ต้องทอดน้ำมันก่อนคุณพูด
คุณสายไม่รู้เลยอะค่ะว่าการทำผัดไทยอะ
พอมันหอมแล้วอะเราก็ค่อยแบบใส่กุ้ง
หอมเจียวอุ้ยเป็นไง
หอม อุ้ยหอม ต้องใส่น้ำมันเพิ่มปะ
ว้าว
ได้ยินเสียงความจี่ไหมคะ คุณแป้งก็คือเลิศมากกว่าของแป้งย่างได้ด้วย
กรอบ
ใช
เขามีกิมมิคเขามี
่
ไปจ้ะ
ว้ายเลิศ
ชอบกดดันชอบกดดัน
เป็นไม่ศึกษาเลยอ่ะ ลุ้นไหม
ลุ้น
เราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะเพราะว่ามันจะทำให้อ้วนค่ะ
แบบอาหารคลีน
นะคะก็คือเส้นดิบนะคะ
มาแล้วค่ะเส้น
ฮะเราไม่ทำซอสไม่ทำอะไรก่อนเลยเหรอก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สูตร
อ๋อมันมีแล้วแต่ เหยียบตีนค่ะ
ขอโทษค่ะ อุ้ย อึ่งปะ
อะไรวะ
เมื่อกี้ใส่ไปซะเยอะเลย
แต่ว่าพี่แสบได้ซอสอ่ะ
ใส่ขอด้วยหนึ่ง
มันไม่ได้เป็นซอสนะคะมันเป็นน้ำมะขามเปียกอย่างเดียวค่ะ เส้นมันเหมือนมันไม่สุกเลยอ่ะ
บอกเลยว่าแป้งผัดไทยที่แซ่บมากค่ะ
ไม่คือถ้าไม่ใส่ตอนเนี้ยมันจะไหม้ไง
ชิมจนจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันยังไม่อร่อยเลยอะ
ชิมจนจะหมดยังไม่อร่อยนี่คืออะไรวะอีฟ
แต่มันเปรี้ยวอ่ะทำไงอ่ะ
ถ้ามันแบบโดด
ต้องทอดไข่ไว้ก่อนนะ
ข้อสุดท้ายก็ได้ เฮ้ยน่ากิน
ไข่ที่กูจะเอาไว้ห่อมันหายไปแล้ว
5
โลกอะ
4 3 2
เย้
มาแล้วค่ะกับเกมสนุกสนุกจาก Tip Lady นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นคำถามนี้เลย ก็ถ้าใครทราบนะคะ ตอบคำถามมาได้เลยใน inbox ของเราทางเพจ
ค่ะ
DM66 นะคะ นี่เลยค่ะ รับรางวัลไปเลยสวยๆ นี่ค่ะกระเป๋าผ้าและนี่เลย
ที่บังแด
ที่บังแดดจาก
ด
Tip Lady นั่นเองนะคะร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ เย
มาค่ะ ป้ระกาศผลกันว่าใครนะคะจะได้ที่หนึ่งสำหรับเมนูผัดไทย
ก็คือ พี่แป้งค่ะ
โอ้
รสมีความใกล้เคียงกับผัดไทยมากที่สุด
อ๋อ
เฮ้ย อร่อย
สำหรับ ผู้ที่จะต้อง
โอ้ยฉันต้องแพ้เลยอันเนี้ย
ก็คือ พี่สายค่ะ
เห็นไหม หวานเนาะ
มันเหมือนอะไรผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
แบบไข่ไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรอย่างนั้นมัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ก็เลยแบบ
รีบหรือเปล่า
แบบอย่างนั้น
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราครบทุก mission แล้วนะคะ
เย
ใช่แล้ว
ก็ต้อง ขอ้ขอบคุณด้วยสำหรับ
ทิปเลดี้นั่นเองนะคะ
ทิปเลดี
ประกั้นภัยชั้นหนึ่งที่เป็นมากกว่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะจ่ายเท่ากันแต่คุ้มครองมากกว่าค่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ะ
สามารถนะคะซื้อได้เลยที่ tipinsure.com ค่ะ หรือว่าทางเพจ
ค่ะ
Facebook ของเขานะคะ
ใช
ที่ Tip Lady
่ทิปเลดี้ค่ะ
หรือ 1736 กด 8 นะคะ
ค่ะ
add ไลน์ก็ได้ง่ายๆค่ะที่ทิพยประกันภัยนั่นเองนะคะวันนี้พวกเรา
ไลน์ Official ค่ะ
3 คนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่กับพวกเรานะคะ รายการ3แม่ Share Live ทุกวันเสาร์2ทุ่มตรงทางเพจ DM66 ดูย้อนหลังก็ได้ที่ YouTube นะคะ
ค่ะ YouTube ค่ะ
Channel DM66 เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ล้างจานเป็นหนังสิน
ได้เลย ได้เลยได้เลย
สู้ๆนะ
ล้างจานเฉยเลยอ่ะ เสียประวัติมากเลยอ่ะ
วายแพ้อะ
แผลโดนประณามปะแล้วยอมรับผลได แต่ว่าก็ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน